สวัสดีครับ เราเคยมีคำถามไหมครับว่า เออ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราพร้อมสำหรับสิ่งที่เราจะเผชิญเมื่อไหร่นะครับ พร้อมที่จะเปิดธุรกิจหรือยัง พร้อมที่จะไปสอบไหมนะครับ อ่านหนังสือแค่ไหนถึงจะรู้สึกว่าพร้อมนะครับ ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีวิธีในการคิดยังไงนะฮะ เอ่อ นี้ผมคิดว่าเป็นความรู้สึกที่หลายๆคนจะต้องเคยเจอมาก่อนนะครับ ว่า เออ ทำไมเรารู้สึกทำอะไรแล้วไม่พร้อมไปตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอ่านหนังสือแค่ไหน เราเตรียมตัวยังไง เราก็รู้สึกมันไม่พร้อมนะฮะ แล้วเราจะต้องทำยังไงที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันสมควรที่จะต้องทำแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแค่นี้เราเตรียมตัวพอแล้ว เราควรจะต้องซ้อม เราก็ไปทำเลยนะครับ คืออันนี้ผมมาเล่าเล่นๆละกันนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรด้านนี้เท่าไหร่นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยครับว่าคนเราเนี่ยไม่มีทางพร้อมนะครับ ท่านเตรียมยังไงก็จะมีโอกาสที่ท่านพลาดอะไรไปบ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะต้องมีสิ่งต่างๆ ซึ่งท่านลืมนะครับ แต่นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการที่เราต้องเรียนรู้จากการลงมือทำจริงๆนะครับ คือไม่ว่าท่านไม่พร้อมท่านก็ทำไปเถอะครับ แล้วมันจะได้ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าเออก่อนที่จะบอกว่าตัวเอง เอ่อพร้อมทำหรือยังหรือไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะ ท่านไม่ใช่ว่าท่านไม่เตรียมตัวแล้วก็ลุยไปเลยนะครับ อันนั้นก็ไม่ถูกต้องนะครับ มันจะต้องมีขั้นตอนอย่างหนึ่งก่อน ก็จะต้องมีการศึกษาในสิ่งที่ท่านต้องการจะทำ อ่า หรือว่าอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถามว่าศึกษายังไงบ้าง อ่ะ ข้อแรกท่านเขียนคำถามออกมาให้ได้ซะก่อนนะครับ คำถามซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านจะทำนั่นแหละครับ ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลิสต์คำถามออกมา ถ้าท่านสามารถเขียนคำถามเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ท่านจะต้องเผชิญได้ เช่นว่า เออ เราเดาข้อสอบที่เราคิดว่าน่าจะออกได้ เราเขียนเป็นคำถามออกมานะครับ แค่ท่านเขียนแค่นี้แหละครับ หรือเขียนแผนนั้นออกมาสักอย่างนะครับ ท่านชนะไปอย่างน้อยก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ในการตอบคำถามเหล่านั้นนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะเตรียมตัว ถ้าท่านเขียนคำถาม เขียน ฉากทัศน์ต่างๆ ซีนาริโอ ต่างๆออกมา หรือว่าเขียนกรณีศึกษาต่างๆออกมาไม่ได้เนี่ย อันนั้นท่านยังไม่พร้อมจริงๆครับ ยังไม่พร้อมจริงๆ ยังไม่ควรจะทำอะไรเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็ถ้าเขียนออกมาได้แล้วเนี่ย เออ มันท่านไม่สามารถหาคำตอบให้กับสิ่งที่ท่านถามได้ อันนั้นน่ะก็แปลว่าท่านควรจะต้องไปหาคำตอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำนะฮะ บางครั้งการที่เราไม่รู้จะถามอะไรเนี่ย ให้เราลองนั่งหลับตานึกคิดว่าตัวเองเราอยู่ในสถานการณ์นั้น แล้วก็ลองคิดออกมาว่าเออเราจะต้องทำอะไรบ้าง อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุตินะฮะ ถ้าจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งเนี่ย เออเราก็อยากเปิด เราอยากจะเปิดร้านอะไร เราก็ต้องลองคิดดู เออ เราอยากจะเปิดเนี่ย เปิดตรงไหน ที่ไหน ราคาที่ดินที่นั่น ราคาเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นจะลงยังไงบ้างนะครับ แล้วเราจะตั้งชื่อร้านว่าอะไร ตั้งให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเรายังไงบ้างนะครับ อาหารจะเอาประเภทไหนมาขาย จะเปิดเป็นอาหารเช้า อาหารเย็น หรือจะเปิดตอนไหน จะต้องจ้างพนักงานกี่คน อ่า ทำเมนูขึ้นมา จะต้องมีสูตรอาหารไหม สูตรอาหารนี้ไปเอามาจากไหน จะต้องซื้อสูตรหรือเปล่า หรือเราจะคิดขึ้นมาเอง อะไรทำนองอย่างเงี้ยแหละครับ เราก็ ตั้งความคิดเราลองนั่งแล้วจินตนาการไปเรื่อยๆก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปในร้านเราจะจัดจัดร้านยังไงตกแต่งแบบไหน ทำโต๊ะอย่างไรให้คนที่เขาเสิร์ฟเนี่ยไม่เดินวนไปวนมาเพื่อเป็นการเปลืองแรงเขาแล้วก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุทำอาหารหล่นได้เราก็ต้องเออเอามีมีเกาะอยู่ตรงกลางมีศูนย์ที่สั่งการมีคนนี้คุมตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างนี้ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดซึ่งเราต้องพยายามเขียนออกมาให้ละเอียดที่สุดนะครับคิดออกมาให้ละเอียดที่สุดอันนี้เป็นการเตรียมตัวที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดนี่แหละครับนะ อันที่สองก็คือ พอเราเตรียมแบบนี้ได้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือทำเลยครับ ท่านซึ่งเตรียมคิดแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วมาคิดต่อว่า เฮ้ยแล้วถ้าทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้ผลล่ะถ้าทำอย่างนั้นแล้วมันไม่ดีเกิดเราลงทุนแล้วมันเจ๊งล่ะเกิดเราทำอย่างนั้นแล้วเกิดอะไรตรงเนี้ยคือ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้ท่านไม่ประสบผลสำเร็จนะครับถ้าลองไปดูคนที่เขาประสบผลสำเร็จส่วนนี้จะไม่ค่อยมีใครคิดมากครับเขาคิดว่าจะทำแล้วก็ทำไปเลยนะฮะแล้วก็ไปลุยเอาไปแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาตอนที่มันเกิดขึ้นคือเตรียมตัวสร้างคำถามสร้างสถานการณ์สร้าง scenario ต่างๆฉากทัศน์ต่างๆให้ครบแล้วก็ตอบคำถามตัวเองให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นก็ลุยไปเลยนะครับ มันมีคำกล่าวคำหนึ่ง ของของฝรั่งที่เรียกว่าเป็น Murphy's Law นะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าท่านยิ่งกลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเท่าไหร่สิ่งสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ <laughs> ผมคิดว่ามันก็จริงนะครับท่านเกลียดสิ่งใดก็ได้อย่างนั้นนะครับก็คล้ายๆกับคำกล่าวในประเทศไทยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะเอามาใช้ในกรณีได้เหมาะสมนะฮะก็ลองไปคิดดูเล่นๆเพื่อความสนุกสนานนะฮะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคืออะไรก็ตามที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องตัดสินใจในตอนนี้นะฮะ ท่านก็อย่าไปตัดสินใจมันครับไม่จำเป็นจะต้องตัดสินใจก็ทิ้งมันไว้ก็ได้นะครับถ้าอะไรที่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเนี่ยนะฮะ สำสำคัญเช่นอะไรเออสมมุติว่า ท่านอ่าที่ที่สำคัญเช่นว่าถ้าท่านไม่ผ่าตัดตอนนี้ท่านจะต้องเสียชีวิตแน่นอนอันนั้นท่านต้องตัดสินใจแล้วท่านจะผ่าไม่ผ่านะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าเออ ถ้าไม่ผ่าแล้วมัน เรื่องเกี่ยวข้องกับความสวยความงามท่านก็อาจจะไม่ได้สวยขึ้นแต่จริงๆมันไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่ามันเปลืองตังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องพวกนี้ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องตัดสินใจก็ได้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่คอขาดบาดตายหรือท่านจำเป็นจะต้องตัดสินใจอะไรจริงๆอ่ะท่านก็ไม่ต้องตัดสินใจนะครับทิ้งมันไว้ก่อนอย่าไปเครียดกับมันนะครับรอไว้ในโอกาสหน้าจริงๆแล้วค่อยมาคิดกับมันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นกรณีซึ่งอยากจะให้เอาไป ลองคิดนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็จะกังวลว่าสมมติอันนี้กรณีที่ไปทำงานที่ใหม่ฮะก็จะมีคนกังวลเฮ้ยจะปรับตัวได้ไหมหัวหน้าเขาจะ เข้ากับเราได้หรือเปล่างานจะเงินดีอะไร ได้ไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าในมุมมองของผมนะครับเวลาที่เราเริ่มงานในที่ใหม่เนี่ยปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับก็คือมันไม่มีใครบอกเราว่าจะต้องทำงานแบบไหนถึงจะดีนะครับ ท่านสังเกตไหมครับ เคยมีคนมาบอกเขาไหมครับว่า เออเนี่ยเข้ามาทำงานต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ถึงจะได้งานที่ออกมาแล้วหัวหน้าชอบ งานที่มีประโยชน์ต่อบริษัทงานที่ได้ผลดีนะครับ หรือถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการมีคนบอกท่านไหมครับว่าท่านจะต้องทำงานแบบไหนถึงจะดี ไอ้นี่แหละครับเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ปัญหาอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะครับ ถ้าท่านสามารถที่จะเตรียมตัวแล้วตอบคำถามอันนี้ให้ได้มากที่สุดเนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามหนึ่งซึ่งท่านควรจะตั้งมันออกมาตั้งแต่แรกแล้วพยายามตอบให้ได้มากที่สุดต่างหากนะครับ มากกว่าการที่ไปดูด้วยซ้ำไปว่าท่านจะทำให้คนอื่นพอใจได้หรือเปล่า ท่านจะเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้หรือไม่ งานมันจะได้เงินคุ้มกับที่ทำไปหรือเปล่า หรือว่าเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ท่านตอบคำถามข้อนี้ให้ได้ซะก่อน แล้วคำถามคำถามอื่นๆเนี่ยค่อยไปตอบรองลงมาจะดีกว่านะครับ อันเนี้ย นะฮะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาท่านสังเกตไหมครับว่าความคิดแรกของท่านที่ผุดเข้ามาในหัวนะมันมักจะเป็นความคิดที่ดีเสมอ นะท่านมีไอเดียในการทำธุรกิจแล้วถ้ามันปิ๊งขึ้นมาอันแรกนะ บางคนจะรู้สึกไม่ใช่หรอกมั้งผิดคิดไปก่อนผ่านไปก่อนนะครับท่านลองสังเกตดูสิครับความคิดแรกของท่านมักจะดีนะครับดียังไงอ่ะท่านที่เคยทำข้อสอบคงจะรู้นะครับ เป็นไงครับทำข้อแรกแล้วกลับมาตรวจทานใหม่เฮ้ยแก้ดีกว่าเป็นไงแก้แล้วผิดครับส่วนใหญ่แล้วจะผิดด้วยซ้ำไปไอ้ข้อแรกเนี่ยที่กาไว้อันถูกแล้วนะครับนะท่านที่ตัดสินใจแล้วไม่ไม่มีเหตุผลในการแก้ไขข้อข้อนั้นน่ะแบบจริงจังเลยนะครับไม่ไม่เห็นแบบพลาดแบบชัดๆเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วก็ผิดทุกทีนะครับผมก็เจอมากับตัวเองคิดมากเฮ้ยมันอย่างว่ามันหลอกเราซ้อนไปซ้อนมาหรือเปล่าคิดว่าเขาหลอกแต่ว่า ไม่ได้มีเหตุผลว่าเขาหลอกจริงๆอ่ะแล้วผมไปเปลี่ยนคำตอบผมผิดทุกทีเลยนะ ดังนั้นเวลาที่ผมแก้คำตอบเนี่ยผมจะไม่แก้ด้วยว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราจะรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีเหตุผลเพียงพอชัดเจนว่าข้อนั้นเราทำผิดเราทำพลาดผมจะไม่แก้มันจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะแล้วมันมักจะถูกด้วยซ้ำไปนะครับอ่าอย่างเงี้ยหรือว่าท่านที่เป็นสถาปนิกคงจะรู้ดีนะครับ เป็นไงครับวาดแบบออกมาอันหนึ่งอ่ะเอาไปให้ลูกค้าแก้นะครับแก้ไปแก้มาสุดท้ายแล้วเอาอะไรครับเอาแบบแรกที่ท่านวาดนั่นแหละครับดีที่สุด นะฮะก็เก็บแบบแรกไว้นะครับแล้วท่านวาดอะไรก็ได้แบบสองแบบสามก็แก้ไปนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็ได้ไม่ต้องแก้เยอะอะไรสุดท้ายเดี๋ยวเขากลับมาเรื่องแบบเดิมหรือไม่ก็ไม่ค่อยต่างจากแบบเดิมเท่าไหร่ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีเหมือนกันที่คนเราก็คิดอย่างนี้นะครับก็มีให้เห็นมาเรื่อยๆแต่เออมันอาจจะไม่ไม่ทุกสถานการณ์นะครับแต่ว่าก็มี ความเห็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เอ่อก็อยากจะฝากอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานนะครับ ว่าทำงานเข้าไปจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเราพยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าเราต้องสร้างอะไรขึ้นมาครับ อำนาจต่อรองครับ อำนาจต่อรองถ้าเราทำงานเข้าไปแล้วเรามีอำนาจต่อรองเนี่ยเราจะได้ประโยชน์มากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมทำงานเนี่ยเราผมทำงานให้แบบดีมากๆเป็นคนที่มีคุณค่าใน ในหน่วยงานที่ผมทำงานแล้ว ถ้าเกิดว่าผมต้องการเรียกร้องอะไรสักอย่างเช่นผมอยากจะทำงานตรงนี้ลดลงผมอยากจะทำตรงนั้นเพิ่มขึ้นผมไม่อยากทำอันนี้ถ้าผมไม่มีอำนาจต่อรองนี่ผมไม่สามารถบอกอะไรได้เลยนะครับ อ่าอำนาจต่อรองของผมคืออะไรครับผมเป็นคนสำคัญมากผมทำงานได้เต็มที่ผมทำงานได้ดีดีกว่าคนอื่นๆทำงานเต็มทุ่มทำร้อยให้หมื่นหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วถ้าผมต่อรองบอกว่าเออถ้าคุณบังคับผมอย่างนี้ผมออกนะ ที่อื่นเขาก็ต้องการผมนะครับผมไม่มาตั้งอำนาจต่อรองว่าหนึ่งถ้าคุณเสียผมไปคนหนึ่งเนี่ย งานคุณนี้แบบ เละเลยนะเพราะผมทำหน้าที่เยอะมากแล้วครับแล้วการที่คุณจะไปหาคนใหม่มาเพื่อทดแทนผมนะคุณต้องฝึกเขาอีกนานเท่าไหร่ถึงจะได้เหมือนผม อ่าหรืออาจจะไม่ได้เหมือนผมด้วยซ้ำไปนะครับแล้วบริษัทอื่นหรือว่าหน่วยงานอื่นๆเขาเห็นว่าผมทำงานได้ดีขนาดนี้เขาต้องแย่งกันซื้อตัวนะฮะดังนั้นเราต้องพยายามสร้าง สิ่งที่เราทำให้ตัวเราเองเนี่ยต่อรองกับอะไรก็ได้นะครับทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับแล้วมันจะดีเองนะครับ ดังนั้นก็นี่มาคุยเล่นๆก็โดยสรุปผมคิดว่าไม่ว่าท่านจะเลือกทำอะไรทำหน้าที่การงานสร้างธุรกิจหรือว่าทำข้อสอบเลยก็แล้วแต่นะครับวิธีการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดก็คือการเขียนคำถามออกมาให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานหรือธุรกิจเนี่ยท่านควรจะคำถามแรกที่ท่านควรจะคิดออกมาเลยก็คือว่าทำยังไงให้งานของท่านเนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครมาบอกท่านหรอกครับว่าท่านจะต้องทำงานอย่างไรให้ออกมาดีนะครับท่านลองคิดกรณีนี้ก่อนสุดคำถามอื่นๆก็ตามๆกันมานะครับแล้วพอคิดได้ตอบคำถามของตัวเองได้แล้วเนี่ยอย่ากลัวทำไปเลยแล้วไปเรียนรู้เอาตอนที่ทำนั่นดีที่สุดนะครับมันจะเป็นการที่ท่าน ตัดความกังวลออกไปทุกอย่างนะครับทำไปเลยนะครับจะล้มก็ช่างมันล้มแล้วก็เจ็บแล้วก็เรียนรู้ไปจากการล้มคนเราเนี่ยนะฮะถ้ามันไม่ล้มสักทีเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยว่าการเดินที่ดีมันจะเดินยังไงดีนะครับก็จะต้องลุยไปก่อนนะครับนะอย่ากลัวไปก่อเหตุเพราะว่าสิ่งที่ท่านกลัวมันมักจะเกิดขึ้นนะครับถ้าท่านไม่กลัวมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกครับนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับท่านอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกับผมก็ได้นะครับแต่ยังไงผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านซึ่งไม่เคยมองในแง่นี้มาก่อนนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ